ดีคร
สวัสดีครับสวัสัดีครับ
บสวัสดีครับ ก็ วันนี้พี่วีเห็นว่าเป็น23สีขาวคันสุดท้าย
ใช่ตัว ZP
เอาโห ZP เลยนะครับ
ZP ใช่ใช่ครับ
อ่ะสวยไหมผมว่าโอเคเนาะก็23เราก็เห็นกันบ่อยอยู่แล้วนะครับ ก็เรียกว่าใครที่หาอยู่อาจจะไม่มีสีนี้
แต่สีอื่นยังพอมีใช่แต่ว่าสีเนี้ยคันสุดท้าย
พอมี โอเคอ่ะมาดูใกล้ๆกันดีกว่าครับก็
มาดูเลยว่าเราแต่งอะไรกันบ้าง
ลูกค้านะครับเลือกเป็นล้อเทียบแท้ Pro Max เลยนะครับ
ใช่ใช่ครับ
น้ำตาลหยอดขาวนะครับออฟเซ็ตศูนย์น้ำตาลหยอดขาวเนาะแล้วก็รัดด้วยยาง Lenso D1 นะครับ255 55 18นะโหลดหน้า2หลัง4แบบโช้คเดิมนะครับ แล้วก็ มีเติมท่อหน้าเพลาเม้งซัง
ท่อหน้าเพลาด้วยเม้งซังใช่ครับ
อีกชิ้นหนึ่ง นะครับ ก็จริงๆไม่ต้องถามถึงโปรแล้วมั้งผมว่า
โอดีอยู่แล้วแต่ว่าเนี่ยต้อง ลูกค้าเนี่ยมาจากอุบลเลยนะแล้วก็ให้บีมาแต่งที่นี่
โอ้
มาจากอุบลเดินทางมาเมื่อคืน
อย่างนี้ต้องไปส่งเองไหมเนี่ย
ลูกค้ารอรับรถเมื่อคืนเดินทางมาแล้วก็วันนี้มาชำระเงินเมื่อเช้าแล้วบ่ายก็เลยมาแต่งเลยแล้วก็พรุ่งนี้
อ๋อรอรับเลย ก็พรุ่งนี้รับเลย
รับพรุ่งนี้9 โมง
โอ้โห คือบินมาเนี่ยแหละ 2-3 วันกลับบ้านพร้อมรถเลยอ่ะ
ใช่ใช่ครับ
สุดยอดรวดเร็วมากนะครับ ก็อีกหนึ่งคันนะครับของเซลล์พี่วีนะอยู่สยามซิตี้บางใหญ่นะครับก็ใครที่สนใจไม่ว่าจะเป็น
ใช่ครับ
23 24 MU-X
ไปได้หมดเลย
นะ มาได้หมดเลย
เดี๋ยววันจันทร์เรามีไมค์คันหนึ่งวีมาวันนี้ลูกค้าเพิ่งปิดยอดวันนี้แหละเป็นกระบะตัวแซด4ประตูแต่ว่าเป็นปี 24
อ๋อ ปี 24นะครับก็24ก็ทยอยมาแต่ว่าช่วงนี้ก็อาจจะแบบเนาะอืดๆด้วย
ใช่ครับ ใช่
เหตุผลหลายๆอย่างเนาะก็ไม่ว่ากัน
หลายๆอย่างเศรษฐกิจด้วยแล้วก็เรื่องไฟแนนซ์ด้วยนะตรงนี้
ใช่ ใช่ครับ ก็ใครที่อยากได้นะครับ สนใจก็ติดต่อพี่วีได้เลยนะครับ สยามซิตี้นะครับ
ใช่ ไปที่โชว์รูมไปดูรถที่โชว์รูมก็ได้จะมีรถแต่งของน้าอยู่ก็เป็นมิวก็ยังมีแต่งอยู่จะมีแต่งโชว์ทั้งสองรุ่น
บางใหญ่ ครับ หรืออยากลองขับลอง test ก็ได้
ได้หมดเลยได้หมดเลยครับ
โอเค วันนี้ก็ฝากไว้อีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ
ได้ครับ
23 ทรงแคระเห็นกันบ่อยอยู่แล้ว ไว้ก่อนสวัสดีครับ
ได้ครับ